วันนี้มีไก่เหนียวหนึ่งตัวจ้า ขอบอกว่าเหนียวมากๆ เหนียวสุดๆ ไม่รู้มันจะเหนียวไปถึงไหนเนาะ เราก็จัดการทำการแยกชิ้นส่วนของไก่เลย เราจะแยกเอาเนื้อซี่โครงเอาไว้นะคะ เอาไว้ต้มน้ำซุป เนื้อเราก็เนื้ออกมันเนี่ย เราจะเอาไว้ให้สามีนะคะ เพราะว่าเขาไม่แทะนะคะ กระดูกไก่เหนียว ถ้าเป็นไก่บ้านโอเค อ่าแม่แอนก็เลยคิดว่าเออจะเอามาแกง อ่า แกงหน่อไม้ดองนะคะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่เหนียว แต่ว่ากลัวแกงแล้วมันจะเหม็นน่ะ ก็มันเหม็นแน่นอนแหละไม่ต้องกลัวนะ ก็เลยเปลี่ยนใจเป็นแกงเผ็ดนี่แหละ อืมว่าแล้วเราก็เอามาแกง เอามาผัดใส่พริกแกงนะคะ ปรุงรสใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็ตุ๋นอยู่อย่างเงี้ยประมาณเกือบชั่วโมงอะนะคะ ระหว่างตุ๋นไป ตุ๋นไฟอ่อนๆ แล้วก็หันมาทำกับข้าวไว้ให้สามีนะคะ ก็คือเป็นแกงกะทิอกไก่เหนียว เหนียวไหมก็เหนียวนั่นแหละนะ แต่เป็นแค่อกไม่มีกระดูกนะ ไม่ต้องแทะ ก็ต้องใช้แรงเคี้ยวหน่อยแหละ <laughs> ก็ทำให้สามีนะคะ เมนูนี้เขาชอบค่ะ อะไรก็ช่าง ขอมีกะทิแล้วก็ไม่ต้องเผ็ดมาก แล้วก็เอามะเขือที่เขาซื้อมาเมื่อวานนั่นแหละ ใส่ให้เขาไป มะเขือถั่ว แล้วก็แต่งหน้าด้วยพริกหยวกนะคะ สีแดงสีเขียว สีเหลือง อ่ะก็ว่ากันไป ใส่เข้าไป นะ แล้วก็โรยหน้าด้วยกะทิหน่อยนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะของสามี กินง่ายค่ะ ทำก็ง่ายด้วย แถมไม่ต้องไปชิมอะไรมากมาย อ่ะ แล้วเราก็หันกลับมาดูแกงไก่ของเรา หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เราก็ชิมแล้ว อืม อร่อย จะไม่ใส่ผักก็กระไรอยู่ ก็เลย อ่ะ เติมเข้าไปหน่อย ผักที่มีอยู่มะเขือ ถั่ว แล้วก็กระเจี๊ยบเขียว คือหอมมาก อร่อยมาก อร่อย